ถวายบังคมองค์ชายหนานอัน นี่น้องสาวหม่อมฉันเพคะช้างสี่กับช้างหรูพระองค์ทรงเคยพบพวกนางแล้ว
ถวาย
บังคมองค์ชายหนานอัน
คุณหนูไม่ต้องห่วง น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
จุนเถาได้รับบาดเจ็บหลี่หมินเฟิงยังคงตามหานาง นางจะเป็นอย่างไรบ้าง ข้าเป็นห่วงนางจังเลย ข้าต้องรีบหานางให้เจอ
คุณหนู เราขอร้องเหล่าผู้หญิงให้ท่านสวดภาวนาให้ผู้หญิงเจ็ด ถ้าไปวัดห่างไกลเช่นนี้ ช่วงนี้น้ำท่วมหนักแถวนี้มีผู้ลี้ภัยไม่รู้จะปลอดภัยไหม
ฟังเจ้าพูดเข้า ยังสาวยังแซ่อยู่แท้ๆทำไมขี้บ่นนักเล่า
ข้าเป็นห่วงท่านหรอกเจ้าค่ะข้าขี้บ่นตอนไหนกัน
ไปจือเจ้าไม่ได้ขี้บ่นหรอกเจ้าแค่ช่างพูด
แต่ละคน รวมหัวกันรุมข้านี่
จะถึงแล้ว นั่งดีๆ
วัดชิงเฟิง
ไปจือจือเยียนมานี่หน่อย
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
พวกเจ้าช่วยข้าเปลี่ยนชุดที
คุณหนูทำไมถึงใส่ชุดนี้ล่ะเจ้าคะ
ข้ามีที่ที่ต้องไปหน่อย
จะไปไหนเจ้าคะพวกข้าขอไปด้วย
ไม่ต้องหรอก จะไปกับข้าไม่ได้พวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่คอยปกปิดให้ข้าอย่าให้ใครรู้ว่าข้าออกไปข้างนอกนะ
แต่ท่านต้องออกไปคนเดียวเราจะวางใจได้ยังไง
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวข้าจะรีบกลับมา
แต่ว่าคุณหนู
ไม่มีแต่ เร็วเข้า
เจ้าค่ะ
ทุกสิ่งที่มีอยู่ล้วนเป็นอนิจจัง บะหมี่
จินเถาเคยบอกว่านางอยู่ที่นี่ ทำไมไม่มีรอยอะไรเลย
เดินต่อไปแล้วเข้า ทุกคนวันนี้ข้าวจะมาแล้วถ้าหากวันนี้มีคนจากตระกูลลีกล้ามาปล้นเราอีกเราจะสู้พวกมัน
สู้มันสู้มัน
เดินต่อไปต้องสั่งสอนพวกมันเดี๋ยวเข้าไปไปเร็ว
ไปเลยไปเลย
ไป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 เดินมา ตามมา
ไปไป
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอาละไม่ต้องแย่งกันมีพอสำหรับทุกคน
ตระกูลหลีแยกเราไปไปสู้กันเถอะเร็ว ไปสู้มัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เลิกตีกันได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว
เจ้าอีกแล้วเหรอ
ท่าน เป็นไรไหม
ข้าไม่เป็นไร เฉิงเต๋อพานางไปที่ปลอดภัยนะ
พะยะค่ะคุณหนูเว่ยหยางเชิญขอรับ
หยุดสู้กันได้แล้ว หยุดได้แล้ว
ไม่หยุดไม่หยุด
หยุดได้แล้วทุกคน
หยุดนะอยู่นิ่งๆอย่าขยับนะอย่าขยับ
ไปจับมัน
อยู่นิ่งๆอยู่ในความสงบอยู่นิ่ง
ๆจับไปให้หมดเอาไปเข้าคุก
ช้าก่อน ในฐานะข้าหลวง จับพวกเขาโดยไม่รู้เหตุผลได้อย่างไร
เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาขวาง